ไวขึ้นหนึ่งชั่วโมงเพื่อที่ว่า
Oh, I missed you. I don't see you like.
Miss you. Hello ทุกคน welcome back to another vlog นะคะ อยู่กับกิ่งค่ะ ชีวิตแอร์ไทยในอเมริกานะคะ ใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe นะคะ ทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลา vlog ใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะคะ ช่องนี้จะเป็นไลฟ์สไตล์ชีวิตในอเมริกานะคะ หรือว่าจะเป็น flightattendant vlog ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะกิ่งวันฮาโลวีนต้องบอกเลยว่า Happy Halloween นะคะ ที่เมืองไทยเนี่ยก็ผ่านมาแล้วหนึ่งวันเป็นเมื่อวานนี้แต่ว่าที่อเมริกาเป็นวันนี้นะคะ กิ่งเพิ่งจะอัพ vlog ไปเมื่อกี้นี้เลยนะคะ ก็คือก่อนที่จะออกมารับเพื่อนนะคะ เมื่อคืนกิ่งไปงานฮาโลวีนมาที่ฟอร์ตเวิร์ธนะคะ ในเมืองที่เท็กซัสเนี่ยแหละ แล้วก็กลับมาตื่นมาอัพ vlog เลยนะคะ ก่อนที่จะออกมาใครยังไม่ได้เข้าไปดูก็กดเข้าไปดูได้เลยนะคะ ด้านบนนี้ ซึ่งเป็นบ้านผีสิงที่ติด Guinness Book นะคะ ทุกคน World Record กิ่งมารับเพื่อนวันนี้กำลังจะไปกินเฝอกันนะคะ เพื่อนเอ่ออเล็กซ์นะคะ น่าจะเคยเห็นกันแล้ว มาใน vlog ก่อนหน้านู้นเลยนะคะ เป็นเพื่อนที่อยู่ base เดียวกันนะคะ เป็นแอร์เหมือนกันบริษัทเดียวกันนะคะ เป็น classmate เดี๋ยววันนี้จะออกไปกินเฝอพรุ่งนี้เนี่ยจะต้อง on call standby อีกแล้ว ยังไม่รู้ว่าจะโดนไปไหนนะคะทุกคน ยังไงเดี๋ยวเราไปกินเฝอด้วยกันเลยดีกว่าค่ะ ร้านประจำไปค่ะ Happy Halloween. Thank you, baby.
Oh, I missed you. I don't see you like
Aww, miss you like
seven, eight months?
เฝอวีนะคะ มาถึงแล้ว เปาะเอียะกุ้งแบบ grill แล้วก็คือย่างมานะคะ อืม แล้วก็เป็นซอส peanut sauce นะ
Sticky. <laughs> Sticky.
Try it. Have you tried it before?
Yeah, I think we got it once.
Yummy. Hmm. How is it?
Good.
Good. Some train. จะหกไหมเนี่ย
Uh, it'll be like an extra three dollars, three or four dollars.
อืม
Mm, yeah.
อืม
They also do crispy ones with pork.
อืม Oh, okay, that's why.
เคอรี่นะคะ เป็นอุด้ง สั่งเป็นแบบเส้นอุด้งมา ก็เป็นเนื้อ โอ้ใช้ตะเกียบไม่ถนัดเลยด้านซ้าย เพื่อนสั่งเป็นแบบ small pho small beef pho ถั่วงอกลงไปปรุงนิดนึงนะคะ แล้วก็มีผักโหระพาใส่มะนาวนะคะ แล้วก็พริกบีบมะนาวนิดนึง มะนาวสด ยำ I cannot see the kids all right there
Oh, they're walking.
at the front door. Oh, there you go.
Why, somebody's behind us?
Yeah, I think so. I think we need to go. Maybe we need to wait. There is another kids. Okay, I gonna go. Sneak.
Maybe we should go find us so they give us some treats.
Yeah.
But we don't have.
Good morning Good morning ค่ะ ก็เป็นอีกหลาย ๆ วันผ่านมาหลังจากที่วันนั้นไปเจออเล็กซ์มาแล้วก็ไปกินเฝอมานะคะ เฝอเวียดนามเนาะก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ไปบินมาโดนเรียกไปบินมา สาม วันเพิ่งกลับมาเมื่อวานนะคะ วันนี้ตื่นเช้าก็เลยอยากกิน breakfast นะคะ ชอบกินเบคอน ก็อย่างที่เห็นนะคะ วันนี้ทำเบคอนไว้แล้ว วันนี้ใช้อบเอานะคะ อบในเตาแล้วก็ทำเป็นไข่ดาวหนึ่งฟอง ช่วงนี้เนี่ยคิดว่าจะหันมากินเป็น decaf ก็คือพวกชาหรือว่ากาแฟที่ไม่มีส่วนผสมของคาเฟอีนนะคะ อย่างวันนี้กินกินเป็นเป็น green tea นะคะ ที่เป็นแบบ decaf เนาะ ก็เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลังๆมาจิบก่อน อืม หลังๆมาเนี่ยแบบใส่ Apple Watch นะคะ แล้วก็มีเตือนจากนาฬิกาว่าแบบเหมือน heart rate สูงนะคะ high heart rate ก็เลยแบบเอ้ยไม่ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะคะ เป็นมาสักพักแล้วเหมือนกัน ก็เลยพยายาม ดูอยู่ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร แต่ว่าคิดว่าอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเรากินกาแฟเยอะ เยอะขนาดไหนก็คือถ้าอยู่บ้านก็คือเช้ามาก็จะกิน ตื่นนอนก็คือ brew เลยหนึ่งแก้ว แล้วก็กินต่อไปเรื่อยๆเลย เหมือนแบบก็กินน้ำเปล่าด้วย แต่ว่าอาจจะกินเยอะไปนะคะ แบบบางทีแบบสามแก้วติดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเป็นแก้วเล็กๆเนาะ เหมือนเป็นเป็นหมัก ที่บ้านนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเอาเป็นว่าตอนช่วงนี้อาจจะต้องเปลี่ยนมากินเป็น decaf แทนนะคะ อันนี้เหยาะซอส ketchup ไปแล้ว เวลากินก็นี่เลยชอบ เอาไข่ ไข่แดงอะ มาแบบเอาเบคอนไปจิ้มจิ้มตรงไข่แดงนะคะ อร่อย อุ๊ยไม่โฟกัส สิ่งที่ต้องทำวันนี้ก็คือเดี๋ยววันนี้จะ คิดว่าจะตัดคลิปคลิปนี้ลงนะคะ YouTube แล้วก็ ต้องไปเช็ค mailbox ด้วยว่ามี ใบขับขี่มาส่งที่บ้านหรือยังนะคะ ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วที่อาทิตย์กว่าๆมาเนี่ยกิ่งไปทำเป็น ย้ายที่อยู่จากฟลอริดามาที่เท็กซัสให้ตายเหอะเพิ่งจะได้ย้ายจริงๆนะคะ เพิ่งจะได้ไปทำเรื่องทุกคน อย่าเอาตัวอย่างมันไม่ดีเลยจริงๆเราต้องทำก่อนรู้สึกจะ สามสิบวันหลังจากที่เราย้ายมาจากรัฐอื่นๆนะคะ แต่ว่ากิ่งทำ late นิดนึงนะทุกคนไม่ดีนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่เขาบอกว่าใช้เวลาสองอาทิตย์จากวันที่ไปทำ ที่ตัว บัตรจริงจะมาส่งที่ mailbox เดี๋ยววันนี้ต้องลงไปไปเช็คดูนะคะ ไม่แน่ใจว่ามาหรือยังนะคะทุกคน ตอนนี้หนาวมาก มันเป็นวันๆด้วยนะอะอย่างวันนี้มีแดด มีแดดก็คือดีขึ้นมานิดนึง แต่วันไหนที่ไม่มีแดด แล้วแบบครึ้มๆ ฝนตกอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบหนาวมากแบบ freezing เลยอะ อืมอ๋อ ลืมจิ้ม ketchup เลย โอ้เบคอนดูสิมันเกรียมแบบใครชอบกินเบคอนบ้างไหมเหมือนเรา ฟินมากเลยอะ อืม สรุปว่ารับงานมาบินนะคะ รับทริป turnaround ก็คือไปเช้าเย็นกลับไปมิชิแกนนะคะ ที่ดีทรอยต์ จะออกตอนประมาณบ่ายสามโมง แล้วก็จะกลับมาถึงที่ดัลลัสราวๆสักสามทุ่มกว่าๆแล้วก็เมื่อกี้คือตกใจมาก เพราะว่า นาฬิกาบนรถอะมันบอกว่าตอนนี้บ่ายห้าสิบเก้าแล้วคือ sign in time หรือว่าเวลาที่ต้อง report ที่สนามบินเนี่ยคือบ่ายสองสี่นาที แล้วคือตกใจมากเพราะว่าแบบเฮ้ย <laughs> เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทำไมเวลามันถึงไม่เหมือนกันใน Apple Watch นะคะ ก็คือสรุปว่าลืมไปว่ามันเป็น Daylight Saving นะคะ ตอนนี้เวลาที่ดัลลัสมัน กระเถิบขึ้นมาก่อนหนึ่งชั่วโมง ก็คือไวขึ้นหนึ่งชั่วโมง เพื่อที่ว่าจะได้มีแสงสว่างนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันมืดไวนะคะ ก็ตอนนี้ห้าโมงหกโมงก็เริ่มมืดแล้วแหละทุกคน เออ ก็ตกใจมากเลยว่าทำไมถึง นาฬิกามันถึงเป็น ใกล้ถึงจะบ่ายสองนะคะ ก็เลยเมื่อกี้เปลี่ยนเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วันนี้อยู่ดีก็มาแบบว่า อารมณ์แบบที่ดัลลัสมันอุ่นๆนะคะ เจ็ดสิบเก้า ฟาเรนไฮต์ก็งงๆเหมือนกัน ตอนแรกว่าจะเอา uniform coat ออกมา แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็ใช้แจ็คเก็ตได้นะคะ กิ่งเอาแจ็คเก็ตมา เป็นสูทก็เดี๋ยวใส่ซับใส่ทับไปแล้วก็ จะเข้าไปที่ airport แล้วนะคะ ไม่ได้กินกาแฟเลย เชื่อป่ะว่าจากคนที่ชอบกินกาแฟมากๆ ตอนนี้ มากิน decaf นะคะ อ๋อ เมื่อเช้ากิน decaf มาแก้วหนึ่งนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมกินเบคอนไปนะคะกับไข่ เดี๋ยวไงเราตามไปบินด้วยกันเลยดีกว่าทุกคนอาจจะเป็นทริปสั้นๆนะคะ วันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้หยุด พรุ่งนี้จะไปหาอะไรกินอร่อยๆด้วยกันนะคะ ทุกคนไปค่ะ สรุปว่าได้ Starbucks นะคะ สั่งเป็นเมนูที่เป็น seasonal menu นะคะ เป็น Ice Gingerbread Latte นะคะ Oat Milk มีเป็นวิปครีมให้ด้วย เป็นแบบ season ใหม่แล้ว ตอนนี้จะเข้าสู่ช่วงปีใหม่นะคะ Starbucks ก็ออกเมนูใหม่ๆมา ตอนนี้มานั่งอยู่แถวๆที่หน้า gate แล้วนะคะ ก็อยู่ในโซนของ Terminal เอ่อ C นะคะ แล้วก็อยู่โซน Terminal ใหม่นะคะ ด้านหลัง ลองชิมตัว Gingerbread นะคะ Oat Milk Latte อืม หอมนมนะคะ ไม่หวานมากด้วย มีแบบเหมือนเป็น cinnamon ด้วยเล็กๆนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวนั่งตรงนี้อีกสักพักหนึ่งแล้วก็ รอขึ้นไป boarding นะคะ ตอนนี้ยังมีเวลาอยู่ จริงๆแบบยังไม่ได้ถึงเวลา sign in time เลย เพราะว่ามาค่อนข้างไวนะคะ